บริษัท กันวอหยุ่น คอร์ปอเรชั่น กรุ๊ป จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงรสยอดนิยม ภายใต้ชื่อแบรนด์เด็กสมบูรณ์และไอเชฟ ฉลองครบรอบ แปดสิบ ปี จัดกิจกรรมทางการตลาดแบบครบวงจร ล่าสุดชวนนักแสดงหนุ่มไบเบิ้ล วิชภาส ร่วมสร้างสีสันในงานเด็กสมบูรณ์ X ไบเบิ้ล Lucky Sauce Lucky Fan กิจกรรมแฟนมีตติ้งครั้งแรกของเด็กสมบูรณ์อย่างเป็นทางการ ชิมรสชาติความอร่อยมัดใจทุกรุ่นของน้ำจิ้มตราเด็กสมบูรณ์ทั้ง หก สูตร พร้อมกิจกรรมจุด พร้อมกิจกรรมสุดจึ้งและของรางวัล special สำหรับแฟนคลับผู้โชคดีกว่า สามสิบ คน
ก็งานในวันนี้นะครับก็รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจนะครับที่ได้รับการ support นะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของแฟนคลับไบเบิลนะครับแล้วก็ในส่วนของแฟนคลับเด็กสมบูรณ์ด้วยที่เข้ามาร่วมงานกันนะครับโดยวัตถุประสงค์ของงานนะครับเราต้องการปีนี้เป็นปีที่ แปดสิบ ของเด็กสมบูรณ์นะครับครบรอบเราอยากจะคืนส่งมอบสิ่งดีๆนะครับให้กับแฟนคลับเด็กสมบูรณ์ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงการเปิดตัวสินค้าใหม่ๆนะครับนอกเหนือจากซีอิ๊วไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มไก่นะครับและ เครื่องจิ้มอื่นๆอีกมากมายครับวันนี้เราก็มีน้ำจิ้มนะมีน้ำจิ้มไก่นะครับน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็น้ำจิ้มบ๊วยครับผมประมาณหกรสชาติครับผมบอกว่า ไบเบิลนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ หนุ่มหล่อแห่งชาตินะครับหนุ่มหล่อแห่งประเทศนะครับก็ชื่อเสียงก็ได้ยินมานานนะครับแล้วอย่างหนึ่งบวกกับผลงานด้วยนะครับแล้วก็ภาพลักษณ์ที่ดีมากๆนะครับของคุณไบเบิลก็ต้องขอบคุณ Be On Cloud ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้โอกาสเด็กสมบูรณ์ได้มาร่วมงานด้วยกันครับสำหรับงานอีเวนต์นะครับแบบนี้นะครับ Lucky Sauce Lucky Fan ไม่จบแค่นี้แน่นอนนะครับก็ฝากติดตามนะครับเรามีกิจกรรมตลอดทั้งปีได้ที่ Facebook Fanpage เด็กสมบูรณ์นะครับหรือว่า Instagram เด็กสมบูรณ์ Official แล้วก็ช่องทาง TikTok ได้ด้วยครับผม
ก็จริงๆรู้สึกอ่าค่อนข้างภูมิใจครับผมภูมิใจเพราะว่าเด็กสมบูรณ์เป็นเป็นแบรนด์ที่ เป็นส่วนหนึ่งของครัวเรือนไทยมาแบบว่าไม่รู้กี่สมัยแล้วผมแล้วเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมผมเห็นในครัวตั้งแต่ผมเด็กครับแล้วผมรู้สึกว่าการที่ได้มาร่วมในแคมเปญนี้ผมรู้สึกว่าดีใจที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของแคมเปญแล้วที่ที่ได้เจอแฟนๆทุกคนครับผมก็รู้สึกชื่นใจที่แฟนๆทุกคนเขา มาร่วมกิจกรรมแล้วแบบมาสนุกด้วยกันวันนี้ก็ทำซอสสูตรพิเศษครับผมก็จะเป็นซอสที่ ใช้ซอส สามในหกครับผมสูตรของเด็กสมบูรณ์แล้วก็เอามารวมกันเป็นซอสสูตรพิเศษครับผม แล้วก็สูตรก็บอกไปแล้ววันนี้ครับผมก็ถ้าใครอยากลองก็สามารถเข้าไป ทำเองได้ที่บ้านก็อยากให้ทุกคนได้ลองน้ำจิ้มสูตรพิเศษของผมนะครับหรือว่าถ้าใครนึกไม่ออกว่าอยากกินอะไรก็กินซุกี้กับน้ำจิ้มซุกี้เด็กสมบูรณ์ได้ครับผมก็รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับผม